กำลังจะกดจ่ายแล้ว 7,998 บาท
8,000 นั่นแหละ เออกดดิกด ของเรา Batik air ไปจาการ์ตาทางนี้ ตอนนี้เช็คอินจากปีนังไปจาการ์ตา โดยที่ไม่มีตั๋วขาออกนะ มีแต่ตั๋วขาไป ไม่มีตั๋วขาไปต่อ เขาจะยังไง
รอดมาหลายรอบแล้ว รอบนี้จะรอดได้ไหม
เขาให้ลงทะเบียนเว็บนี้ด้วยนะ แต่เราลงทะเบียนมาแล้ว ใบแรก 17 เป็น 34 เพราะว่ามัน2ใบใช่ปะ เช็คอินเรียบร้อยแล้ว สายการบิน Batik air เหลือกระเป๋าอยู่2ใบแค่นี้ ต่อไปก็คือไปหาอะไรกิน เข้า Security แล้วนะ ผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูบอร์ดตรงนี้ ของเราจะไปจาการ์ตา gate A3 แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะเลื่อนนะ ที่ในตั๋วเครื่องมันจะออก 6:20 ตอนนี้มันเลื่อนเป็น 1:15 เนี่ยถ้าเกิดว่าใครต้องไปต่อเครื่องนะ ก็จะต้องร้อนรนนิดนึง แต่บังเอิญว่าเรา direct ไม่ได้ต่อเครื่องก็เลยโอเคหน่อย เมื่อกี้นี้ตม.เขาถามจีด้วยแหละ
ทำอะไรอ่ะ
พอดีว่าออฟอะเข้าไปอีกตม.นึงแล้วทีนี้มันโล่งมากเลยไง
อืม
แล้วจีก็เลยเข้าไปอีกตม.นึง มองหน้า ดูพาสปอร์ต มาทำอะไรที่นี่หรอ ตั้งเดือนหนึ่ง <laughs> ก็มาเที่ยวอ่ะ มาเที่ยว มากับใคร มากี่คน อ๋อ มากับสามีอยู่ตรงนี้ กำลังจะชี้ไป อ้าว ออฟหายไปไหน
ก็เสร็จเร็วเกิน จริงๆที่เนี่ยเป็นหนึ่งในตม.ที่จะเรียกว่าเข้มก็ไม่เชิงเรียกว่าเขาถามแล้วกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราเจอถามก็เหมือนเดิมอ่ะมาทำอะไร1 เดือน แต่ว่าเป็นถามตอนขาเข้านะ รอบนี้ก็ถามตอนขาออกทั้งที่ที่อื่นที่เราเคยไปไม่ค่อยได้มีที่ไหนถามเท่าไหร่ แต่มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องถามหรือเปล่า
เขาไม่ถามออฟหรอ
ปกติขาออกอะมั้งเราไม่ค่อยโดนถามอยู่แล้วอ่ะแต่ที่โดนถามเนี่ยเป็นเรื่องแปลก
บังเอิญว่าจีเข้าไปคนเดียวไง
ทุกทีเราก็จะบอกว่าเออมาด้วยกันอ่ะรอบนี้ลืม
ลืม <laughs> เดินแบบว่าสมองโล่งมากอะ
แล้วของออฟเนี่ยก็ยื่นพาสปอร์ตอะไรไปตามปกติใช่ไหมแล้วแต่นี้ออฟกังวลเรื่องลายนิ้วมือออฟมันไม่ชัดออฟก็เลยพอสแกนไปปุ๊บออฟก็เลยรอแล้วเขาก็วางพาสปอร์ตมาออฟก็ยังรออยู่แล้วเขาก็มองหน้าไปดิ
<laughs>
ออฟก็เลยอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคห่วงแต่เรื่องนิ้วมือเสร็จแล้วก็เอ้าทำไมจียังไม่เสร็จอีก
อ๋อ <laughs> เรายังไม่หมด เรายังไม่หมด วิบากกรรม เดี๋ยวไปถึง
เหลือ
จาการ์ตา
อืม
จีต้องเน้นจาการ์ตา เพราะว่าไปฟังภาษาอังกฤษมาเขาอ่านจาการ์ตา ของเราอ่านจาการ์ตาใช่ไหม
เราไม่มีตั๋วกลับไม่มีตั๋วไปต่อไม่ใช่ไม่มีตั๋วกลับที่ตม.ที่จาการ์ตาเขาจะถามอะไรหรือเปล่าเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะรอบนี้จะเป็นยังไงแล้วก็เผื่อไว้ละถ้าเกิดว่าเขาถามแล้วก็เตรียมไปละตั๋วดัมมี่ของออฟแล้วเกิดเขาบอกว่าต้องซื้อของจริงก็เดี๋ยวเราว่าเราก็จะกลับมาที่นี่แหละที่กัวลาลัมปัวเนี่ยแหละ
กัวลาลัมปัว
<laughs> เพราะว่ามันถูกดี <laughs> ไปที่อื่นมันแพงแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกที
ตรวจพาสปอร์ต ตรวจตั๋วเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามา ในนี้ กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว Batik air พื้นที่กว้างมากเลยอะ เมื่อกี้เข้าใจผิด นึกว่าทำไมช่องขามันกว้างจัง มันเป็นทางออกนั่นแหละ ประตู ทางออกฉุกเฉิน
Para tamu kami yang terhormat, saat lepas landas sudah dekat.
ที่ปกติที่
Kami akan kembali untuk mengenakan sabuk pengaman, menegakkan sandaran kursi.
ไม่ใช่ทางออกอะ ก็แคบเหมือนกันนะ ประมาณ นี้ ออกมาจากเครื่องบินแล้วก็เดินตามคนเขาไป นี่ไงเครื่องบินที่เราขึ้นมา Batik air 3 ทุ่ม 3 นาที วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมภาษาอินโดเขาใช้คำว่า toilet เหมือนกันเลยว่ะ
มันดึกแล้วอ่ะตมเขาคงไม่อยากถามอะไรมาก
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ Visa Exemption ASEAN Foreigner Electronic Passport Only เจอ Immigration แล้ว Thailand ต้องสแกนอันนี้ด้วยนะ ตามอันนี้กำลังยืนกรอกอยู่ ด้านขวาเป็นตม.แต่ว่าหันไปไม่ได้ หลังจากผ่านตม.แล้วที่ไม่ได้เจอคนนะ ยืนกรอกอยู่ตั้งนาน ก็มารับกระเป๋า แล้วอีกอันนึงล่ะ มากรอก custom ต่อ กรอกสองอันเลยนะ
ไม่รู้ว่ามี QR ทั้งสองอัน
เราออกมาจากตรงนั้นใช่ไหม
Taxi. Please sir. Check the price here.
ออกมาจากประตูเนี้ย แล้วก็หันมาตรงเนี้ย ก็จะเจออันนี้ Skytrain to Terminal 3 ไปทางขวา เลี้ยวขวา นึกถึงเวียดนามอ่ะ
เออ
ประหยัดแอร์ มีคนเรียกแท็กซี่ตลอดทางเลย ขาออก arrival อ่ะเราก็จะออกมาจากตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วพอเราออกมาก็จะมีแท็กซี่ที่ไม่ใช่เป็นแอปอะแท็กซี่สนามบิน แท็กซี่ส่วนตัวที่ไม่ใช่เรียกจากแอปอะยืนเรียงรายกัน เขาก็จะมาเชิญชวนเนี่ยแท็กซี่ทางฝั่งเนี้ยทางฝั่งขวาเนี่ยที่คนยืนยืนกันเนี่ยก็คือคนที่เชิญชวนมาให้ขึ้นแท็กซี่เขา พอเราออกมาปุ๊บอ่ะเขาจะรู้เลยว่าเรามาใหม่ เขาก็จะแบบว่าแท็กซี่แท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปได้นะเขาไม่ได้โกงนะ แต่แค่ว่าเขาจะราคาสูง ทีเนี้ยจะเห็นว่ามีแท็กซี่สีขาวเห็นป่ะแล้วก็มีแท็กซี่สีน้ำเงินฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้าก็คือ Blue Bird ก็คือเป็นแท็กซี่มิเตอร์ แต่ว่าสีขาวๆไม่ใช่มิเตอร์ เป็นราคาแล้วแต่ตกลง นี่ไงนี่ไง คนที่ arrival ออกมาเนี่ย ก็จะเรียงรายออกมาแบบนี้ แท็กซี่เนี่ยก็จะมาดักอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แนะนำว่าพอเราออกมาปุ๊บเราให้เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นเก้าอี้ตรงนี้ปะมันก็จะมีแอปต่างๆ ที่นิยมกันก็คือ เดี๋ยวนะ ยังเดินไม่ถึง อันนี้คือ Maxim อันนี้คือเป็นที่นั่งของ Maxim เราก็นั่งตรงนี้แหละ เราเรียกจากแอปอะปุ๊บ ก็เอาไปให้พนักงาน แล้วเขาก็จะให้เราขึ้นรถเนี่ย คันที่รออยู่นี่แหละ มี Maxim มี Grab เนี่ย Maxim อยู่ทางนี้ Grab อยู่ทางนี้ แต่ที่จี้ใช้บ่อยแล้วก็ราคาถูกที่สุด แล้วก็ดีด้วยก็คือ Gojek Gojek ก็คือตรงนี้ พอมานั่งปุ๊บอะก็กดเรียกแอปใช่ป่ะ เรียกแอปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไอ้ในแอปอะให้ไปติดต่อเนี่ย คนที่ยืนตรงเนี้ย ติดต่อเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวรอก่อนนะคะอะไรอย่างนี้เราก็ยกกระเป๋าขึ้นรถให้เลย ไม่ต้องรอนานด้วย
ปัญหาหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อซิมมา เพราะพวกเราก็ไม่ได้ซื้อ พอโผล่ออกจากอะไรว่าปุ๊บมันมีร้านมือถือก็จริง แต่ว่าเป็นซิมที่ราคาสูงมาก ดังนั้นที่นี่มีฟรี Wi-Fi อยู่ แต่ว่าถ้าออกนอกตึกนิดนึงมันอาจจะสัญญาณแผ่วๆเขาก็แอบกด Wi-Fi ของที่นี่เพื่อเรียก Gojek เพราะเราก็ไม่มีซิมมา
คือไปนั่งตรงนั้นมันก็มีสัญญาณนะ เนี่ยนั่งตรงที่นั่งตรงเนี้ยมีสัญญาณ
มีอาจจะสัญญาณอ่อนลงนิดนึง ก็มาใกล้ห้องน้ำก็ได้
หรืออีกทางหนึ่งก็คือเดินไปหาเจ้าหน้าที่เลย เนี่ยต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วมีใส่เสื้อของยี่ห้อนั้นนะ
เออ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่คนอื่นนะ ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของคนที่ยืนอยู่
เออ
ไปบอกเขาบอกว่าฉันไม่มีเน็ตอ่ะ ช่วยปล่อยสัญญาณมาให้หน่อย
มันมีอย่างนี้ด้วยนะ เราก็เห็นเสื้อเขียวเหมือนกันใช่ไหม เราก็ไปทักเขาก็ทำเอาเป็นเอาแอปของ Grab เนี่ยมากดนะ เราก็สงสัยเป็น Grab ว่ะปรากฏว่าเขาแค่ดูราคาเสร็จแล้วเขาก็บวกเพิ่มไปอีก
เออ เออ
กลายเป็นว่าเป็นแท็กซี่สนามบิน
คือคนมาใหม่อ่ะจะไม่รู้ เพราะว่าเราเดินออกมาปุ๊บเราจะเจอแท็กซี่ปกติของเขาที่เขามาเรียกอ่ะ แล้วเขาก็กดจากแอปให้เราดูเห็นๆเลยนะ นี่นะ Grab ราคาสมมุตินะ200 บาท เขาคิดแค่300 บาทพอ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าถ้าเรามาใหม่แล้วเราไม่มีเน็ตใช่ป่ะ เราก็เออ300ต่างกันแค่นิดเดียวเออเอาเหอะเอาเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็คือแค่เราเดินออกมาตรงนี้ แล้วก็เดินตรงมาทางซ้าย เดินมาทางซ้ายนะ แล้วก็จะเจอ3แอปให้เลือกราคาถูก
ใช่ ก็คือต้องมีป้ายของแอปนั้น แล้วก็มี staff ที่ใส่เสื้อของแอปนั้นก็จะชัวร์
หรือใครอยากจะขึ้นรถเมล์ก็ได้ก็มีเหมือนกัน หรือใครอยากจะขึ้นรถไฟก็ได้ ขึ้นรถไฟก็มี รถไฟเข้าเมืองเลยนะ ราคาถูก ใครมาจากสนามบินเรียกแท็กซี่มาถึงตรงเนี้ย250ได้อยู่
อีกวิธีหนึ่งคือ Airport Train เส้นสีน้ำเงินเข้ม จอดแค่บางป้ายเท่านั้น แวะที่สถานีนี้ดูลิเสร็จแล้วก็มาที่มังกาลายเป็นจุดสตาร์ทหรือจุดสิ้นสุด
เป็น Airport Train เลยนะ มีที่นั่งดีๆด้วยนะ
อืม
อันนี้คือ Airport Train จะจอดแค่บางป้ายเท่านั้นนะ ไม่ได้จอดทุกป้าย ถ้าเราจะขึ้นรถไฟเข้าเมือง เราจะต้องไปขึ้น Skytrain ไป Terminal 1นะ
ชั้น3 SkyTrain ชั้น2ขาออก ชั้น1ขาเข้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal 2 ถ้าเราจะขึ้นรถไฟก็จะต้องขึ้น SkyTrain อันเนี้ยไปที่ Terminal 1 อันนี้มันเป็นแค่รถไฟที่เชื่อมระหว่าง terminal นะ ไม่ใช่รถไฟเข้าเมืองนะ นี่ถ่ายมาให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้จะไปนะ ก็คือพอเราตรงไปปุ๊บมันก็จะเป็นรถไฟ SkyTrain ที่เชื่อมระหว่าง
อ่า
terminal 1 2 3 แต่ถ้าเกิดเราจะขึ้นรถไฟที่จะเข้าเมืองอ่ะ เราจะต้องไปขึ้นรถไฟที่ Terminal 1 Arrival อ่ะ ลงเครื่องมาปุ๊บออกประตูมาปั๊บอ่ะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาเพื่อที่จะขึ้นไป SkyTrain
คือจริงตรงประตูทางออกจากตึกอ่ะสังเกตนะข้างๆอ่ะมันจะมีแบ่งเลนใช่ไหมมันจะมีเลนที่มีลิฟต์อยู่ข้างๆอ่ะ ก็คือปกติเราออกมาเราจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นขาเข้าอ่ะแต่ว่ามันจะมีแบ่งช่องเอาไว้เหมือนช่องที่สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงซอกอ่ะมันจะมีลิฟต์อยู่ คอนโดทั้งหลังเจ้าของที่พักดีเด่น 12,194 ขอคืนเงินก็ไม่ได้ด้วย 1 2 3
ซ้ำ เข้ามาในห้องแล้วห้องใหม่ที่จาการ์ตา อันนี้ข้างนอกเป็น coat rack ข้างในห้องก็ เข้ามาเจอห้องน้ำก่อน จากทางเข้าข้างซ้ายเป็นเตา มีจานอยู่แค่4ใบ โอ้โห มีกระทะเยอะกว่าจานอีกเว้ยเฮ้ย มีตู้เย็น มีโต๊ะทำงาน มีทีวี ที่แขวนผ้า เตียง จริงๆ อันนี้มันคือ sofa bed นะ แต่ว่าพวกเราไม่ถือ เคยไปใช้แล้วที่รัสเซีย เป็นอย่างนี้เกือบหมดทุกที่เลย ก็ โอเค ไม่มีปัญหา แล้วก็ห้องน้ำ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พาไปดูข้างนอก โอ้โห ลมหนาว โอ้โห ลมหนาวอ่ะ ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำ ฝั่งตรงข้ามเป็นตึก ต้นเดือนกรกฎานะ ข้างนอกหนาวเลยอ่ะ
12,200 บาท
28 คืน
เชื่อไหมว่าตึกข้างนอกเนี่ยคือมาตอนกลางคืนนะก็แต่รู้สึกว่าดูหรูหรามากเลย ตรงล็อบบี้ก็ดูหรูหรานะขึ้นมาห้องก็โอเคแหละแต่ว่า drop กว่าที่คิดนิดนึงแต่ราคามันก็แค่12,000อะนะมันจะไปซีเรียสอะไรมากได้อยู่ตึกสูงกับเขาสักทีนะ <laughs> หลายเดือนมาก
ในราคาหมื่นต้นๆเองอ่ะ
เออ